ดี เอ็น เอ ของพ่อส่งต่อสู่ลูก เหมือน เอช วัน ที่พ่อเลือก และวันเนี้ยผมก็เลือก Staria ส่งต่อ ดี เอ็น เอ แห่งความสุขให้ทุกครอบครัว Hyundai Staria
กินอะไรดีนะ
ลองนี่ชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี หรือชั้นผลไม้แท้
ว้าว งั้นขอสองชั้นเลย
ได้เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์ลองเลย ใหม่รสยูสุผสมเกล็ดส้ม
ผลผลิตดีขนาดเนี้ยทำไงบอกสูตรหน่อย
ใช้ปุ๋ยทีสูตรพร้อมใช้ปั้นฝักใหญ่สามสิบสูตรจะสูตรเด่นเน้นลำใหญ่ สูตรสั่งได้ใส่ทลายสูตรเด็ดเมล็ดเต็มสูตรปรุง ปุ๋ยทีสูตรพร้อมใช้ปุ๋ยทีให้ผลผลิตดีเกินคาดปุ๋ยทิพย์สูตรพร้อมใช้ ใช้ปุ๋ยทิพย์
โอ้ยขี้นก เฮ้ย เขาโทรเรียกใครอ่ะ ยิ่งคิดเยอะยิ่งอึดอัดอมฮอนเลย แค่หายใจก็สดชื่น
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผ่อนเซอร์เลย
มันจึงมันจึงเรามัน
ยาดมมิ้นมีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
วันนี้เมทัลชีตบลูสโคปแซกอัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ให้คุณเคลือบหนาขึ้น ทนนานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่มีความสุขขึ้น อัปเกรดความทนคุ้มค่ายาวนาน BlueScope Zacs
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่สิบบาท
สูตรที่ดีที่สุดจากคอลเกต คอลเกตโททอลสูตรใหม่ ช่วยจัดการต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น สาม เท่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้มีสุขภาพช่องปากดีขึ้น ใหม่คอลเกตโททอลช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่สิบบาท